I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah.
สวัสดีครับมาพบผมเช่นเคยครับปอบุญสะอาดครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาเปรียบเทียบนะครับระหว่าง Next Gen Ranger XLT สี่ ประตูคันนี้นะครับผมราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท และ Next Gen Ranger Sport นะครับผมราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาท มีความแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับตัวไหนน่าใช้กว่ากันตัวไหนคุ้มค่ามากกว่ากันเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับช่อง YouTube นะครับและเพจ Facebook Ford Promotion จัดเต็ม by ตังเม เมื่อพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับด้วยสองรุ่นนี้นะครับมีพื้นฐานที่มาจากตัว XLT เป็นหลักนะครับอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับให้เป็นตัว Sport มีอะไรบ้างนะครับความแตกต่างของเขานะครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัว XLT ก่อนนะครับเบสพื้นฐานเลยเนี่ย XLT ตัวนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์นะครับ สองพัน ซีซี Single Turbo นะครับให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และก็ยังมีพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-Pass เหมือนกันนะครับสองตัวนี้เครื่องยนต์เดียวกันเกียร์เดียวกันนะครับแล้วก็ระบบส่งกำลังทุกอย่างนะครับเหมือนกันหมดเลย แตกต่างกันที่ภายนอกนะครับดูรูปลักษณ์ภายนอกของทางด้านหน้า XLT นะครับตัวนี้กระจังหน้าของเขานะครับจะเน้นไปทางโครเมียมเป็นหลักนะครับผมแล้วก็ไฟหน้านะครับจะตัวนี้จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับพร้อม Daytime Running Light ที่เป็นตัว C ตัวนี้นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกัน ไฟตัดหมอกนะครับผมมีให้ครบครอบไฟตัดหมอกตัวนี้ครับก็จะเป็นสีโครเมียมเช่นกันนะครับผมกันชนนะครับตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับรวมถึงชายกันชนด้านล่างทางตรงนี้ด้วย Ranger Sport บ้างนะครับ สิ่งที่แตกต่างของเขาทางด้านหน้ารถเห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือกระจังหน้านั่นเองนะครับตัวนี้นะครับกระจังหน้าของเขาจะทำเป็นสีบรอนกาไฟนะครับสีเทากาไฟนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะครับตัวนี้ก็จะทำเป็นสีกาไฟด้วยเช่นเดียวกันนะครับแบบเดียวกับของตัว Wildtrak นั่นเองนะครับ และก็ชายกันชนด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับเหมือนตัว Wildtrak เลยนะครับเหมือนเอาสีของตัว Wildtrak มาใส่ในตัวสปอร์ตนะครับเพื่อเพิ่มลูกเล่นเข้าไปนะครับผม ไฟหน้าเป็นเหมือนกันนะครับ แอล อี ดี นะครับพร้อม Daytime Running Light ที่เป็นตัว C เหมือนกันไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับก็ที่แตกต่างกันนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัวครอบนั่นเองนะครับ XLT เป็นสีโครเมียม ส่วนสปอร์ตตัวนี้จะเป็นสีกาไฟ แตกต่างกันที่ในตัวของสีกันชนนะครับและก็ตัวชายกันชนด้านล่างเท่านั้นเองนะครับ เรามาต่อที่ในส่วนของความแตกต่างทางด้านข้างนะครับ เริ่มจากตัว XLT ก่อนเลยนะครับ เริ่มจากทางด้านหน้านะครับ ตัวล้อตัวนี้นะครับ XLT ตัวนี้นะครับ สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ แต่ในส่วนของทางตัวสปอร์ตนะครับ จะมาด้วยหน้ายางนะครับ จะอยู่ที่ สองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด ความแตกต่างอีกหนึ่งจุดก็คือล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ในตัว XLT และตัว Sport จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นั่นเองนะครับ สังเกตจากด้านข้างนะครับ ตัวโลโก้แก้มด้านข้างตัวนี้นะครับ ของตัว XLT จะเป็นโครเมียม ส่วนของตัวสปอร์ตตัวนั้นนะครับ จะเป็นสีกาไฟ ตัวคำว่าเทอร์โบตัวนี้นะครับ จะเป็นสีกาไฟเช่นเดียวกันทำให้ดูกลมกลืนทำให้ดูดุดันเพิ่มมากขึ้น ในส่วนของก็ตัวกระจกมองข้างนะครับ ตัว XLT ตัวนี้นะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมมีไฟเลี้ยวให้ที่มุมกระจกด้วยนะครับ และก็ยังเป็นระบบพับไฟฟ้าให้ท่านอีกด้วยนะครับ เมื่อยามปลดล็อกรถหรือล็อกรถเนี่ยนะครับ จะกางและหุบอัตโนมัติ มือเปิดนะครับจะเป็น Smart Keyless นะครับ พร้อมระบบ Push Start ด้วยนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ส่วนของตัวสปอร์ตนะครับ จะเป็นสีกาไฟนะครับ ตัวนี้เหมือนตัวกระจกมองข้างนะครับ ที่เป็นสีกาไฟ แล้วก็ยังเป็น Smart Keyless และก็ Push Start เช่นเดียวกัน เรามาต่อกันที่ในส่วนของด้านท่านท้ายนะครับผมความแตกต่างของทางด้านท้ายนะครับเราผมเริ่มจากตัว XLT ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ XLT ตัวนี้นะไฟท้ายนะครับจะเป็นแบบหลอดนะครับผมแล้วก็กันชนสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์แล้วนะครับ ในตัว XLT รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับจะไม่มีเซ็นเซอร์แต่จะมีเป็นกล้องถอยหลังมาให้นะครับ เพื่อความปลอดภัยในยามที่ท่านถอยรถนั่นเองนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามครับจากที่ติดอยู่ทางหัวเก๋งนะครับ ตัวนี้นะครับย้ายมาไว้ตรงที่ฝาท้ายกระบะนะครับ ตัวฝาท้ายตัวนี้นะครับไม่มีฝาท้ายผ่อนแรงมาให้นะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของตัว Next Gen ของเราทุกรุ่นนะครับ ก็คือฝาท้ายจะมีช่องสำหรับเสียบ C-clamp แล้วก็มีไม้บรรทัดมาให้ด้วย ส่วนขอบกระบะตัวนี้นะครับ จะมีรูนะครับเพื่อรอการติดตั้งอุปกรณ์เสริม ไม่ว่าจะเป็น roll bar นะครับ หรือเป็นหลังคาทรงเตี้ย หรือหลังคาโดยสารนะครับ ตัวนี้สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องทำการเจาะตัวรถให้เสียหายแต่อย่างใด ส่วนในตัวสปอร์ตนะครับ ไฟท้ายนะครับ ความแตกต่างของเขากับตัว XLT ก็คือไฟท้ายที่เป็นแบบ LED แล้วนะครับ ตัวนี้รวมถึงกันชนด้านท้ายนะครับ ที่เป็นสีกาไฟเหมือนตัวกันชนด้านหน้า กล้องถอยหลังมีมาให้เหมือนกันนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ จากหัวเก๋งย้ายมาไว้ตรงที่ท้ายกระบะให้นะครับ มีมาให้เหมือนกัน มิติตัวรถมิติกระบะทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับผมช่วงล่างด้านหลังนะครับ เป็นแหนบนะครับ พร้อม monotube นะครับ ในส่วนของตัวสปอร์ตแต่ในตัว XLT นะครับก็จะเป็น เป็นแหนบนะครับพร้อมโช้คธรรมดาอีกหนึ่งความแตกต่างของสองตัวนี้นะครับผมและยังเป็นโช้คที่เป็นแบบไขว้นะครับและก็ยังย้ายโช้คออกมาไว้ด้านนอกของแชสซีนะครับเพื่อการยึดเกาะถนนได้ดีนะครับ เรามาต่อกันที่ความแตกต่างของทางด้านภายในนะครับในตัวของ XLT สี่ ประตูตัวนี้นะครับผม มาพร้อมเบาะนะครับที่เป็นเบาะผ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติไฟหน้าอัตโนมัตินะครับหน้าจอเรือนไมล์นะครับแบบดิจิตอลขนาด แปด นิ้วนะครับวิทยุเป็น Sync โฟร์ เอ Touch Screen นะครับขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายและยังมีช่อง ยู เอส บี Type C และ ยู เอส บี เอ นะครับมาให้ถึง สอง ช่องกันเลยทีเดียว Wireless Charge ตัวนี้ก็มีมาให้เหมือนกันนะครับปุ่มสำหรับปรับนะครับโหมดการขับขี่ได้ถึง สี่ โหมดมีให้เหมือนกันเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่และเทคโนโลยีความปลอดภัยนะครับยังมีมาให้ครบครันเหมือนเจนที่แล้วเลยนะครับ ความแตกต่างของเขานะครับระหว่าง XLT นะครับและก็ตัวสปอร์ตนะครับภายในของเขาคือความแตกต่างคือตัวเบาะหนังนั่นเองนะครับมีแตกต่างคือเบาะหนังเพียงอย่างเดียวนะครับในส่วนของทางด้านภายในเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่และเทคโนโลยีความปลอดภัยทุกอย่างมีให้ครบเหมือนกัน ราคาแตกต่างกันเพียง สามหมื่น บาทเท่านั้น XLT ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทและตัวสปอร์ต เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทแตกต่างกันที่สีของกันชนด้านหน้านะครับผมแตกต่างกันที่ล้อแม็กขอบ สิบแปด และล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด แตกต่างกันที่เบาะหนังแตกต่างที่เบาะผ้า โช้คแบบ monotube โช้คอัพแบบธรรมดา ยังรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับสามารถสั่งงานสตาร์ทรถได้แม้อยู่ในระยะไกล สามารถสั่งปลดล็อกรถสามารถสั่งล็อกรถได้ และนะครับยังสามารถนัดเช็คระยะได้จากแอปพลิเคชัน Ford Pass ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดอยู่จังหวัดใดท่านสามารถนัดเช็คระยะได้ใช้แอปพลิเคชันเท่านั้นเอง สามารถยกเลิกได้สามารถเปลี่ยนกำหนดวันและเวลาได้ ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส ท่านใดนะครับสนใจข้อมูลนะครับสอบถามเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์ทางด้านล่างครับหรือโทรด่วน ศูนย์ แปด เก้า หก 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 หนึ่ง ห้า สี่ สอง คลิปนี้นะครับผมปอมสะอาดขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับว่าผมจะนำ Next Gen รุ่นใดนะครับมาให้ท่านได้ชมอีกนะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ